สวัสดีค่ะเตือมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีมากค่ะวันนี้แม่บอลรักผ้าใหม่หลุดมือสองค่ะคุณยายพูดจะเลิกปีแล้วค่ะวันนี้ลงคลิปผ้ามือสองค่ะแล้วคุณยายจะได้หยิบยกขึ้นเลยนะผ้ามือสองเนาะหยิบให้พี่น้องชาวไทยได้ดูค่ะค่ะหัวเร็วตาเร็วนะคะแม่บ้านทุกท่านนะคะ ค่ะคุณยายปล่อยคลิปข้ามือสองนะคะวันนี้ค่ะเป็นน้ำไหลค่ะน้ำไหลไหลไหลสีห้าร้อยบาทค่ะมีตำเหนีนิดหนึน่งแต่คุณยายมองไม่เห็นเราไม่รู้ว่าจดตรงไหนตอนที่คุณยายซื้อน่ะคุณยายตรวจตำเหนิเห็นนิดเดียวค่ะค่ะนิดหนึง่งแต่ว่าเฉียวกับตะปูที่แต่แค่หน้าบ้านนั่นแหละท่านบอกค่ะหมายเลขสิบสามนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะนี่ฝั่งนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะช่องทางน้ําไหลนะคะสวยงามมากค่ะพื้นใหญ่ด้วยค่ะคนที่คุณยายซื้อด้วยนี่ตัวใหญ่อ้วนมากค่ะเป็นร้อยกิโลนะคะผ้าเขาก็เลยพื้นใหญ่นะคะตำหนินิดเดียวนะคะค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะผ้าไหมมือสองค่ะห้าร้อยบาทนะคะค่ะไหมเลข1สิบสามห้าร้อยบาทสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ห้าร้อยบาทคุ้มเกินคุ้มค่ะแม่บอลรักผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะอันนี้ก็มือสองนะคะไอะ้นี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลเหมือนกันทำหลายสีไหลค่ะแต่ฝั่งนี้แหละสีนะคะเวลาพับป้ายมาด้านในก็มองไม่เห็นนะคะแต่ด้านหลังที่นุ่งนี้เป็นสีเดียวเลยนะคะ ค่ะคนแก่คนเท่าเอามาขายให้คุณยายรับมาหมดค่ะให้แต่เป็นผ้าไหมค่ะมือสองห้าบาทขนาดนี้ก็สวยได้ค่ะ500บาทก็สวยได้นะนุ่งออกการหน่องงามเวลานุ่งพับป้ายเข้ามาด้านในอย่างนี้ค่ะก็มองไม่เห็นนะคะค่ะเป็น500บาทนะคะลายดอกมะเขือด้านหลังค่ะค่ะสวยงามมากค่ะคนทอผ้าไหมเือบไม่มีผ้าไหมใส่นะคะแต่ละเจ้านะคะ เพราะว่าท่านตัดขายค่ะการทอนี่ก็เป็นอาชีพของท่านค่ะคุณตามคุณยายไปเห็นในหมู่บ้านนะคะค่ะทอแต่ผ้าไหมขายอย่างเดียวส่งอย่างเดียวได้พื้นหนึ่งสองพื้นก็ขายพื้นหนึ่งสองพื้นก็ขายจนที่คนทอผ้าไหมไม่มีผ้าไหมใส่นะคะสู้คนซื้อไม่ได้ค่ะค่ะมีแต่รขายค่ะขายอย่างเดียวค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะลายมูนสวยมากค่ะ แต่ห้าร้อยบาทตำเหนียนิดนึงไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนหรอกตำเหนิยคุณยายก็เป็นราคาห้าร้อยบาทนี้มีจะมีตำเหนีนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะคัดลงมาเป็นห้าร้อยบาทนะคะค่ะเป็นผ้าลายฮนนะคะค่ะสวยงามมากค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะหมายเลขสิบเจ็ดนะคะลายฮนนะคะค่ะตำหนนิดนิดหน่อยหน่อยเราก็บางทีก็อัดผ้ากาวบางทีก็ ให้แกกข้าชุนชนเราก็โอเคลงตัวใส่ได้สวยเหมือนกันนะคะห้าร้อยบาทก็สวยได้นะคะผ้าไหมค่ะอ่าน,นีก็ลายฮนเหมือนกันค่ะฮนสมัยโบราณนะคะของเก่าของโบราณนี้ค่ะเป็นผ้าไหมเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะเป็นลายฮนค่ะห้าร้อยบาทนะคะค่ะห้าร้อยบาทก็สวยได้นะคะ ค่ะตรงนี้นิดๆหน่อยๆก็หลบเอาก็โอเคค่ะสวยได้ค่ะห้าร้อยบาทก็สวยค่ะค่ะเป็นลายงนไหมได้เก้านะคะห้าร้อยบาทค่ะแม่บอรลรักผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะไม่ได้ไปตอบไปลองจาก,กมือพ่อค้าค,คนกลางนะคะค่ะคุณยายซื้อมาขายไปค่ะค่ะไปหาเดินซื้อตามหมู่บ้านนะคะ ถ้ามู่สองยิ่งหายากลาบากไปเรื่อยค่ะเพราะว่ามันหมดไปเรื่อยค่ะพูดง่ายๆอย่างนี้แหละคุณยายก็หามาเป็นปีสองปีแล้วค่ะมันหมดค่ะมันจะหมดไปเรื่อยๆค่ะค่ะเพราะว่าบ้านทําผ้าไหมกลุ่มทําผ้าไหมแต่ละอำเภอก็ไม่กี่หมู่บ้านนะคะค่ะก็คุณยายก็ว่าไปเกือบทุกหมู่บ้านนั่นแหละที่ขายผ้าไหมค่ะ ที่ทอผ้าไหมก่อนจะถึงที่จุดซื้อทอผ้าไหมก็ผ่านไม่รู้กี่อำเภอสางสองสามอำเภอค่ะใช้ระยะเดินทางไกลนะคะคุณยายลําบากอยู่นะคะค่ะเป็นเวลาเดินทางไกลไปหาผ้ามมอสองนี่เขาเติมน้ามันน้ามันแพงมากค่ะคุณยายเติมมันละแปดร้อยบาทค่ะค่ะหักออกเล็กๆน,น้อยๆเหลือไม่กี่บาทกิจตางคุณยายก็เก็บหอมรอมริบค่ะ ค่ะเพราะว่าของทุกวันนี้ก็หายากมากค่ะห้าร้อยบาทนะคะลายหงนนะคะหมายเลขหมายเลขสิบห้าค่ะค่ะหมายเลขสิบห้าเป็นลายหงนค่ะห้าร้อยบาทค่ะค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะบางท่ามก็ไปตัดเป็นกระโปรงนะคะเป็นกระโปรงไอรูดแล้วก็สวยนะคะใส่อยู่บ้านแบบสบายนะคะ ค่ะเป็นกระโปรงเกีบทวิตเหมือนคุณยายตัดคุณยายก็ผ้าตำเหน็นี่แหละค่ะมาตัดเป็นกระโปรงทวิตค่ะค่ะเดี๋ยวคลิปนี้แหละจะออกกระโปรงทวิตค่ะห้าร้อยบาทค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะลูกค้าเข้าใจนะคะถ้าผ้าห้าร้อยบาทจะมีตำเหน็นะคะค่ะมีตำเหน็ค่ะคุณยายบอกไปทางทางเวลาคุณยายพรีเซนต์เวลาคุณยายพูดนะคะถ้าห้าร้อยบาทนี่จะมีตำหน็ไม่ขาดก็ ไม่ตำหนิอย่างใดก็อย่างหนึ่งนะคะอันนี้ก็ห้าร้อยบาทสภาพดีนะคะหมายเลขสิบสามค่ะเป็นตาสกอตนะคะนี่ก็ตำหนิไม่ขาดแต่เป็นผ้าสองตะเข็บต่อกันแบบนี้ค่ะท่านจะเอาตะเข็บนี่ตะเข็บตะเข็บเวลาแล้วนุ่งพับเข้าข้างในก็ไม่เห็นค่ะด้านในค่ะค่ะคุณยายซื้อหมดมีแต่คนแก่มาขายให้คุณยายก็ช่วยซื้อค่ะค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะผืนนี้สภาพใหม่นะคะสภาพผ้าดีนะคะตาสกอตค่ะคำเมนท่านเรียกกรมค่ะคุณยายก็ไม่เข้าใจเนาะภาษาคำเมนค่ะคุณยายจะเรียกแต่ตาสกอตหยาดสายฝนค่ะจะมีหยาดสายฝนเล็กๆค่ะตาสกอตหยาดสายฝนสวยนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ผืนนี้ก็ห้าอยบาทค่ะสีเขียวเหนียวซับตำแหน่อยู่ตรงไหนเราคุณยายก็มองไม่เห็นตำแหน่จุดนี้ค่ะน,นิดหน่อยๆอยค่ะค่ะ500อยบาทค่ะค่ะห้าร้อบาทก็สวยได้นะคะคุณวราณแต่ก่อนชอบเอาผ้าสีแดงมาต่อทา เขาเรียกว่าต่อหัวต่อต่อเชิงล่างเชิงบนนะคะถ้าบางท่านนะคะอันนี้ต่อเชิงบนค่ะค่ะคนโบราณส่วนมากจะทําแบบนี้นะคะโบราณแต่เก่า500บาทค่ะหมายเลขสองค่ะ500บาทก็สวยได้นะคะค่ะราคา500บาทค่ะกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายนะคะ อย่าเพิ่งเบือคุณยายนะคะกระซิบเบาๆอย่าเพิ่งเบือคุณยายค่ะเดี๋ยวคุณยายมีหาของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยอยู่ประจำนะคะค่ะเวลาใชาร้ระยะเวลาหาผ้าไหมมือสองลูกค้าจะอธิบายทางไปทางแอร์ u ูทูบเลยนะคะว่าหาลําบากค่ะลูกค้าบางท่านก็คุณยายวันไหนที่คุณยายปล่อยคลิปถึงมีของนะคะหลังจากที่ ไม่ได้เห็นไม่ได้ปล่อยคลิปออกไปวันนี้วันนี้เป็นวันที่6ค่ะคุณยายลงคลิปวันที่6นะคะแล้วก็สองสาวันไปข้างหน้าประมาณ3มวัน4วันนะคะถึงมีมาครั้งหนึ่งนะคะผ้ามือ2เราต้องใช้เวลาหาเดินหาก่อนแล้วก็มาซักค่ะมาผ่านการซักครีดค่ะมาผ่านการซักก่อนนะคะผ้าไหมมือสองนะคะเราต้องซักทาความสะอาด ฆ่าเชื้อโรคค่ะ่ะห้าร้อยบาทช่องทางน้ำไหลผืนนี้หมายเลขสิบสี่ห้าร้อยบาทค่ะค่ะต้องใช้เวลาเดินทางใช้เวลาหานะคะแล้ก็ห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้น่าจะไม่มีตำหนินิดๆห,หน่อยๆค่ะเป็นคัดออกมาเป็นผ้าห้าร้อยบาทค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้ไม่มีตำหนินะคะ อาแต่ผืนไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ผืนจะอยู่ที่เม็ดแปดสิบค่ะถ้าไม่ถึงเม็ดแปดสิบคุณยายก็ขออภัยด้วยนะคะบางท่านก็มาต่อว่าคุณยายอีกว่าไม่ถึงคุณยายบอกว่าเม็ดแปดสิบเขาบอกว่าไม่ถึงคุณเขาก็หาว่าคุณยายโกหกคุณยายไม่ได้โกหกท่านนะคะเพราะว,ายายาาาว่าคุณยายถามฝั่งทางซื้อว่าคุณยายผ้าผืนนี้หน้าแคบเนาะเขาบอกว่าคนโบราณน,นั้น ไม่มีคนร่วนแต่ก่อนมีคนจ่อยคนหอมค่ะคนที่เราเดินหาซื้อตามหมู่บ้านผ้าก็อาจจะไม่ถึงสองเมตรนะคะเพราะว่าท่านไม่ได้ทำขายท่านไม่ได้ทำสูต่ตลาดท่านทำแบ่งลูกแบ่งหลานนุ่งแล้วก็นุ่งประมาณขนาดนี้แหละยายก็ไปหาซื้อท่านก็ขายให้ค่ะถ้าคนตัวจ่อยหน่อยคนไม่ค่อยร้วนผ้าท่านก็ไม่ผืนไม่ค่อยใหญ่ค่ะ ลูกค้าเข้าใจนะอจะต่อว่าคุณยายมากเกินไปนะคะบางท่านก็ต่อว่าคุณยายหาว่าคุณยายโกหกถ้าไม่ถึงมือไอสองเมตรไม่ถึงบางท่านก็ไม่ถึงนะคะถ้ามือสองค่ะราคาห้าร้อยบาทก็สวยได้นะคะห้าหมายเล็กหนึ่งห้าร้อยบาทค่ะไม่มีจำหนีนะคะผืนนี้นะคะแต่หน้าอยู่นหน้าแค่นิดนึงค่ะคนตัวจอยเจ้าของค่าผืนนี้ค่ะ ค่ะพื้นนี้ถุงสําเร็จนะคะเป็นผ้าสําเร็จนะคะสวยนะคะค่ะเป็นหยาดเหมือนหยาดน้ําฝนตาสกอตนะคะสวยมากค่ะ500บาทนะคะตัดสําเร็จเรียบร้อยเอลสานะคะเพราะว่าถามท่านท่านบอกว่าท่านตัดมาเอลสามสสี่นะคะเอลคุณยายไม่ได้วัดนะก็ก็น่าจะใช่เพราะว่าเอลปัญยายนี่ ส่วนมากคุณยายจะเอารอบคอค่ะรอบคอแบบนี้มันหลวมคุณยายค่ะถ้าชนกันพอดีอย่าอยู่ที่เอวสาสิบสองตัวนี้มันหลวมหลวมเตลิดไปอยู่ประมาณสามสิบสี่นี่แหละคะ่ะเพราะว่าท่านบอกว่าท่านท่านก็ตัวใหญ่หน่อยนะจะของผ้าตืวนี้ก็ผ้าสภาพใหม่สภาพดีนะคะค่ะตัดเสร็จสาเร็จเรียบร้อยราคาห้าร้อยบาทค่ะค่ะผ้าสภาพดีนะคะผ้ายังใหม่อยู่นะคะ ตัดเรียบร้อยหัดผ้ากาวนี่ห้าร้อยบาทนี่ว่าคุณยายว่าคุ้มเกินคุ้มนะคะค่ะห้าร้อยบาทเพราะว่าแต่ซื้อผ้าก็จะเป็นพันแล้วค่ะเป็นช่างตาัดอีกินมาห้าร้อยิงแล้วก็คุณยายมาขายแค่ห้าร้อยบาทค่ะคุณยาย,ย่าต่อกระโปรงนะคะค่ะกระโปรงแกบปรีบทวิตนะคะรอบเอวยืดค่ะถ้าเป็นกระโปรงนี่หกร้อยบาทนะคะ ขอบเอวยืดนะคะสวยงามมากค่ะค่ะสวยค่ะเป็นแก็บตีปทวิตนะคะค่ะใส่ได้ทุกไซส์นะคะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็ขยายออกตามรอบเอวของท่านนะคะ600บาทค่ะกระโปรงนี้600บาทนะคะแก็บตีปทวิตค่ะค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณยายมาได้นะคะแก็บตีปทวิต600บาทค่ะสวยงามมากค่ะ ราชการก็ใส่ได้ทุกสายงานนะคะไม่ราชการก็ใส่อยู่บ้านแกเบาคิ้วสวยใส่สบายนะคะค่ะคนเท่าคนแก่ท่านชอบไปวัดก็ใส่ไปวัดก็สวยลงตัวนะคุณแม่บ้านนะคะค่ะหกร้อยบาทค่ะจากตีบทวิตนะคะค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะค่ะรอบเอวใส่ได้ทุกรอบเอวนะคะเอวยืดค่ะ ค่ะราคา600บาทค่ะผิ้วสวยใส่สบายนะคะนิ่มผิวนะคะเพราะว่าผ้ามือสองนี้จะผิวค่ะอันนี้หน้านางนะคะเพราะว่าช่างช่างมันไจะเป็นผ้าหน้านางเป็นตัดเนะะี่ยค่ะก็เลยชื่อหน้านางน,น,นิดนึงค่ะค่ะอยู่ที่ราคา600บาทค่ะ แม่บอกว่าหน้านาวันบรรจบกันพอดีค่ะหกร้อยบาทค่ะค่ะนี่ก็สวยนะคะจับปรีดทวิตค่ะสวยมากค่ะเอวยืดนะคะ,อะ,คะขอบเอวยืดใส่ได้ทุกไซส์ค่ะนิ่มผิวสวยใส่สบายนะคะหกร้อยบาทค่ะถ้าคุณยายมาได้นะคะค่ะก็สวยนะคะ นิ่มใส่สบายนะคะหกร้อยบาทค่ะมันจะนิ่มค่ะผ้าพวกนี้นิ่มผิวใส่สบายนะคะคนหุ่นสวยๆนะคะความสวยร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นไปอีกร้านเปอร์เซ็นต์นะคะถ้าใส่ผ้าพวกนี้นะคะนิ่มผิวสบายค่ะเป็นผ้ามือสองที่มีตำหนิถ้ามีตำหนิที่คุณยายมันคุณยายขายห้าร้อยนั่นแหละคุณยายก็ให้ช่างเขาตัดให้ค่ะ ค่ะไปได้ค่าน้ำมันเสริมเติมกันไปค่ะ600บาทค่ะสวยนะคะราคา600บาทค่ะถ้านิ่มสบายใส่สบายนะคะทิ้วสวยใส่สบายค่ะค่นนี่ก็600บาทค่ะถ้า จับกรีดทวิตนะคะเอวยืดนะคะผิวสวยค่ะเบาผิวพนุยายก็เคยใส่ลองดูก็สวยค่ะผิวสวยมากค่ะความยาวนี้32นะคะความยาวผืนนี้นะคะมี3ามสองสามค่ะเท่ากับพุณยายพอดีเลยค่ะขอบเอวยืดนะคะใส่ได้ทุกไซส์ค่ะถ้าพวกนี้ไม่ทําให้อ้วนให้พองนะคะเพราะว่าช่างเขาตัดสวยมากค่ะเก็บหน้าท้องได้ ได้งามมากค่ะดูแบบนี้มันก็เรียบร้อยเนี่ยค่ะไม่ไม่เสริมไม่พองนะคะมันจะทรงตัวค่ะผิวสวยค่ะหกร้อยบาทค่ะนีก้หกร้อยบาทนะคะเขียวเหนียวทับค่ะ่ราคาหกร้อยบาทนะคะผิ้วใส่สบายนะคะขัโปงเอวยืดนะคะจับกรีดทวิตราคาหกร้อยบาทค่ะ ก็สวยนะคะ600บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะราคา600บาทนะคะสวยงามมากค่ะใส่อยู่บ้านแบบอยู่บ้านก็สบายนะคะพ่อแม่บ้านนะคะค่ะราคา600บาทพอแต่ราคาพอหยิบจับได้นะคะค่ะราคา600บาทสวยค่ะค่ะไทยนี้คุณยายขอขอบพระคุณที่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องค่ะ